ไคโตเฮ็ดหยังไค
マック怪獣だ。マック怪獣だ。
ไคโตไคโตคือเฮ็ดแบบนั้น
マック怪獣だ。マック怪獣だ。
โอ้ยเบิ่งป้าป่าเฮ็ดดอกไคโตมันเหลียวเห็นอยู่ป้าป่า
マック怪
見えるななไม่見えるじゃない歩くできる
見えない。
見えるだよเราเหลียวเห็นอยู่เด้เราก็เลยย่างได้เห็นป่ะนั่น
เออマック怪獣だ。マック
นั่น เอาถุงมัก
見えるのかいと。
เอาถุงแม็กมาใส่หัวโอ้ยน้องไข่โต
見えるですか？
มีดูได้หรอป้าป้าน้องไข่โตแล้วเหลียวเห็น
おお、はいはい。
แล้วเหลียวบ่เห็นแล้วคือสิยางเห็นหงทางอ๋อ
見えないよね。ポンとぶつかったもんね。
สงสัยไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ
おお
น้องไข่โตแล้วเหลียวเห็นหงอยู่เด้
おお、マック怪獣だ。
เฮ็ดไปทัวเนาะเอาซุปหัวป้าป้าเลยบัดนี้
パパパパ。
อืมฟุกุจูได้เหรอเอาป้าป้าเนาะตมามุรีじゃないの
見えないで。
見える
見えない見えない。
見えないなんでไข่โต歩くできるป้าป้าว่าเหลียวบ่เห็นหุงว่าซั่นว่า
ね、見えないね。
เหลียวบ่เห็นหุงคือสิย่างได้
じゃあ見えるように見てあげようか、カイト。ああ、危ない危ない。
ไปไปแล้วไป
危ない。
見えるだよパパ
うん。
見えるなのไข่โต見える
見え
あら見えるあら見えるだ <laughs> กรีดการเลยวะโอ้ยเห็ดไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะลูกผู้ใดล่ะฮึไข่โตไข่โตถุงน้ำตาลเอาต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 า
見えない、覚えてるだよ。まっすぐ行ってもね。
อืม
まっすぐ行ったらいるっていうのは分かってる。
ป้าป่าว่าเรามองบ่เห็นดอกเราจำเราจำทางได้ซื่อเอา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 เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเอาเอาคือหัวแม่อยู่เหนียวอืมป้ามิเตนะป้ามิเตป้าป้าอ่านน่ะฮอล่ะน้องไข่โตแล้วเหลียวบ่เห็นหงดอกแต่ว่าเราจำเราจำกินจำทางใดคือหมานี่ล่ะ <laughs> จำกินจำทางเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยเนี่ยเหลียวบ่เอาแต่แต่
<laughs>
ป้าป้ายิ้มป้าป้ายิ้มใหญ่เลยป้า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 โอปาเกะได้โอปาเกะ
怪獣マクドナルドだよ。怪獣マック。
ไปแล้ว
怪獣マック。怪獣マックだな。怪獣マック。
กินแม็กเสร็จแล้วมาใส่หัวเล่นเป็นของเล่นซ้ายไงต่อ
はい、怪獣マックです。
มาเกิดเดส
うん。
อืม
はい。
อืมมวนเซยเหรอวะติ
ああ、怪獣マックだ。
เอาลูกขึ้นก่อนเนี่ยฮะทัดเตกะละ
うん。
ทัดเตกะละไดโย อยากน้ำถุงแม็กถุงเดียวนี่ละมือนี่ ได้ของเล่นมาอีกแล้วพี่น้อง เอออ่ะไปย่างมาดิเอาลุยกูอ่ะเด้อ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 
気をつけてね。
มามาโดโก มามา มามาวะ มามาอยู่ไส อ่า <laughs> ฉลาดได้นี่อาตมากะอี้เนี่ยเราเราป้าป้าใส่โชมิเตะอามามาโคจีหรือดาเต ไข่โตสมองดีแท้วะคือหัวดีแท้วะแต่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 
危ないよ。おしおしおお、見えないだからね。うん、見えないだから危ないぜ。
みんながと心配した。帽子安全の帽子買ってくれよって。おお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 あった捕まえた。ไปไปไปหาพ่อไปหาป้าป้าแล้วป้าป้ามาเตรุ
よしよし。
มามาวะ มามา
ね、怖くない、怖くないで、カイト助けてくれると思ってるから。
มามา มาเร็ว
怖くないんだよ。
อะไร หาแม่บ่เห็นไปไปหาป้าป้า ป้าป้าตะโกโร
はいはいはい
อืม
はい。เออ怪獣マック。ほら。うん。見えてないからね。
อาชา ไปไปหาป้าป้าป่ะนี่ป้าป้าตะโกโรเนี่ย
ほら。
แลน
カイトは怖いんだよ。
แลนกลับไปกลับมาอยู่นี่
見えてなくたって絶対助けてくれると思ってんだ。
มามา
ね、カイトはどんどんエスカレートしてるから危ないんだよ。
มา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 こっちนี้เราจะไปตามหาน้องไคโตะ ไคโตะเฮ็ดหยัง เอา <laughs> ไคโตะโดโก อีนายปะ โอ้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 เอาหยังมาขอมหัวเนาะโอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้วบัดนี้ ไคโตะโดโก นี่เหลียวเห็นหุงอยู่บ่ล่ะนั่น อันเหลียวเห็นหุงอยู่นี่นี่เหลียวเห็นหุงอยู่นี่แสดงว่าเหลียวเห็นหุงเด้นี่ แสดงว่าน้องไคโตะมองเห็นใช่ไหม มองเห็นอยู่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียนนี้พี่หลอกหน่อยกันเถอะเรียนนี้พี่หลอกหน่อยกันเถอะ โอบาเกะอะอันนี้ในปะอะไร ปะ นี่น้องไคโตะกันอย่าปากอย่าปากค่ะ อ๋ออ๋อหนีกันเด้อหนีกันเด้อ พี่หลอกหน่อย มันเห็นอีหยังเนาะไข่โตมันสิของล่มล่ะลูก ผ้าปูที่นอน ไปไปนอนเลย ไปไปปูที่นอนให้ป้าป่าไปบาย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  บาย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  จ้ะ อ่านะ น้องไคโตะสิไปปูที่นอนให้ป้าป่าเดี๋ยวจักหน่อย ปูที่นอนให้ป้าป่ามามา ป้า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  ป้าป้าหนูยัดเตกุเร ไคโตะน้องไคโตะเฮ็ดหยัง
うん。
โอ้นวดให้ป้าป้าโอ้บาซาชิยาดูเนาะ
うん。違います。
มันนวดหรือว่าขี่ม้าล่ะฮะ
じゃないです。
เฮมเฮมเฮ
パパを、パパ、パパを馬にしてるです。
ม เฮมเฮม มามะอุมมา
うん。
นวด
うん。
เออบักหลานวดให้พอตะลูกอืมเก่งเก่งเก่ง เออนวดจากคอนะคะเออการนวดที่ดีต้องเริ่มต้นจากอืมทางหัวนะคะ
うん。
<laughs> คาดละบ่คือเศร้าเร็วแท้ ฮะ ไคโตะ疲れたですかマッサージは
うん。
อืมเอานวดนวด
うん。うん。あ、パパほら、立ってください。パパ立ってくださいよ。
อืมอืม
はい。はい。
นวดให้ไคโตะแน่ป้าป้า 僕のマッサージやってくれ
はい、はい、はい、はい。はい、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 カイトのマッサージ。
<laughs> นวดให้แน่ เมื่อยแล้วนวดให้แน่ป้าป้านวดให้ไคโตะแน่แล้ว
はい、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 カイトのマッサージです。
อืมเพิ่นอยากให้พ่อนวดให้
はい、マッサージです。うん、マッサージだよ。
อืม
うん、マッサージです。
โอ้ยเราบ่ยอมมันเสียเปรียบเลยแล้ว
はい、カイトの、うん、ここは疲れてんの。
อืม
ここ疲れてるですか。
ปวด ปวดขาว่าซั่นว่าบอกพ่อ
はい、はい。はい、はい、マッサージです。
ไคโตะ足疲れたのすごいねโอ้
うん。うん、疲れたですか。
痛い痛いมันว่า
うん、痛いの。あ、そう。
มันเจ็บขามันว่ามันปวดขา
はい、わかりました。はい、わかりました。
โอ้ยหน่อยๆหัวทอบักแข้งนะหูจับปวดขาเนาะ
はい。はい。うん。はい、わかりました。はい、じゃあパパマッサージです。
ให้พ่อนวดขาให้โพดโพผมว่าบักแตง
ね。ここ疲れたですか。うん、パパ、パパマッサージ上手。
อืม
うん、上手ですか。
อืม
はい。じゃあ、
จ้าไข่ตัว
はい。じゃあじゅうえんいただきます。
จูเอ็น
じゅうえんです。はいとじゅうえんです。
จูเอ็นです。
じゅうえん払ってください。